บอกว่าตู่มึงไปเถอะวะกูขอร้องเถอะวะกูนั่งดูด้วยความสมเพชไปนะวันนี้เห็นลิงโลดกันแล้วว่า รัฐบาลอนุมัติงบไปพันสี่ร้อยล้าน ก็จะเปิดร้านธงฟ้า มึงไปเอามาจากไหนล่ะไอ้สินค้าในร้านธงฟ้ามึงอะ แล้วมันช่วยประชาชนได้จริงเปล่า มึงจะเปิดได้กี่ร้านอ่ะ กูอยากรู้มันจะช่วยได้กี่คน มันจะทำให้ประชาชนรู้สึกโอ้แม่งกูได้ใช้สินค้าราคาถูกจริงหรือเปล่าวะ เออ มีจัดรถโมบายเคลื่อนที่ จำหน่ายสินค้าราคาถูกมึงจะวิ่งในทั่วประเทศเลยเหรอกูถามมึงหน่อยเถอะวะ มึงจะมีรถวิ่งกี่คัน และไอ้ทหารนี่มานั่งเอา เอารถทหารมาวิ่งขายของถามว่าทหารมึงมีเงินมากเหรอ มึงยังก็มาดูดภาษีกูไปซื้ออาวุธอยู่เลยไอ้ชิบหาย มันใช่หน้าที่ทหารไหมวะ เอางบถามนี่อยากรู้ทหารเอาเงินไปจากไหนวะ คุณไปเอาสินค้าไหนมาขายเนี่ย ไอ้ที่รถมาวิ่งมึงเอาเงินที่ไหนเติมน้ำมันวิ่งขายเหรอ เก่งกันนักใช่ไหมทหารเนี่ย มึงหาเงินเลี้ยงจ่ายเงินเดือนลูกน้องเองได้ไหม ไม่ใช่เรื่องของทหารเลยนะ กูว่าหลังๆเนี่ยประเทศเราเนี่ยแม่งเพี้ยนนะ ทหารมีหน้าที่รักษาอธิปไตยของชาติอ่ะ วันนี้ ลูกทหารบางครั้งผมรู้สึกว่า ใหม่ๆก็โอเคนะวันหลังๆคือเฮ้ยแม่งชักเริ่มเยอะนะ กูว่าเงินงบมันรั่วตรงนี้นะ น้ำท่วมเอาทหารไปช่วย แต่ถามว่าตอนนี้เอาทหารไปช่วยมีการเบิกงบไหม กูว่ามีการเบิกงบนะ มีปัญหาอะไรก็เอาทหารไปช่วย ทหารเบิกงบไหมมีเบี้ยเลี้ยงไหม ว่าไม่ใช่ละ ดังนั้นวันนี้ ลดขนาดกองทัพลงดีกว่าไหม ถ้ามันว่างงานมากขนาดมีเวลามานั่งช่วยน้ำท่วม หรือมานั่งขับรถขายสินค้าราคาถูกเนี่ย หรือจะบางทีจะไปทำขนส่งแข่งเขาเนี่ย กูว่าลดขนาดกองทัพลงดีกว่าไหม ถ้าทหารเยอะขนาดมีเวลาไปเลี้ยงหมูปลูกผักชีเนี่ยนะเลี้ยงไก่พวกนี้นะ กูว่าลดกองทัพลงดีกว่าไหม มันจะประหยัดเงินมากมายมหาศาลเลยนะงบประมาณแผ่นดินที่จะใช้กับกองทัพ ผมมานั่งมองกลับไปเนี่ยผมนึกว่าเฮ้ยประเทศเราเนี่ยแม่งหลงทางอยู่ มันกำลังเริ่มหลงทางแล้ว แม่งเริ่มมั่วหมดเพราะโครงการเอาหน้าแม่งเยอะ แต่มันแก้ปัญหาไม่ได้จริง ถ้าทหารลงไปขายของแล้วแม่งทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีนะ ได้ใช้สินค้าราคาถูกจริงนะ โดยไม่เบียดเบียนงบประมาณแผ่นดินเอาเลยครับ เอาเลยวันนี้ ถ้ากองทัพเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เองนะ แล้วก็เอามาขายประชาชนในราคาถูกโดยไม่เบียดเบียนงบประมาณเอาเลย ทำเลยนะอย่าหยุดนะ เออกองทัพมีที่ดินเยอะ วันนี้สินค้ามันแพงเหลือเกินหมูแพงไก่แพง ทหารแม่งเลี้ยงแล้วเอามาขายในราคาถูก แล้วยังมีกำไรเหลือเพื่อจะไปบำรุง ค่ายทหารตัวเองโดยไม่ต้องเบิกงบประมาณแผ่นดินเอาเลย เอาเลยนะถ้าเก่งนักอ่ะ เออ เห็นไหม แต่ผมไม่ชอบไอ้โครงการที่แบบแม่งทำบังหน้าเนี่ย กูอยากรู้ใช่ว่าไอ้การที่ทหารเอา เอารถมาวิ่งขายของเนี่ย เอาของที่ขายเอามาจากไหน มีการชี้แจงเปล่า ใช้เงินงบประมาณไปเท่าไหร่และขายของได้มาเท่าไหร่ ขาดทุนไปเท่าไหร่ แล้วใช้งบจากตรงไหนมา ผมไม่รู้ว่าทหารมีงบมากมายเหลือเฟือถึงขนาดมาขายของได้จริงหรือเปล่า เออ เห็นไหมถ้าเราคิดดีๆนะผมว่าไอ้วิธีการโครงการแบบเนี้ยหรือกันไอ้รถธงฟ้าเนี่ย ถามนี่มึงไปเอาสินค้ามาจากใคร เอามาในราคาเท่าไหร่ แล้วขายขาดทุนให้ประชาชนได้เท่าไหร่ ช่วยประชาชนได้กี่ครัวเรือน สรุปให้กูดูหน่อยได้ไหม ไอ้พันสี่ร้อยล้านนี่ที่มึงอนุมัติเนี่ยกูอยากรู้ว่า มึงจะขาย ได้กี่ครัวเรือนมีประชาชนกี่ครัวเรือนที่จะได้ประโยชน์จากมัน จะช่วยประชาชนประหยัดได้คนละกี่บาท ทำตัวเลขกูดูหน่อยนะ กูเห็นพวกมึงใช้เงินกันแล้วไอ้ที่ใช้กันแบบ ไม่ได้ดีก็เอางบไปละเลงงบไปละเลง แต่ละเลงอย่างคุ้มค่าหรือเปล่ากูกลัวจะมีหมาฆ่าไปแดกด้วยดิ อ่า เห็นไหม อยากรู้อ่ะ เนี่ยไอ้รถไอ้ร้านธงฟ้าเนี่ย ใช้งบประมาณพันสี่ร้อยล้านเนี่ย ใช้ยังไง แจกแจงให้ดูหน่อยได้ไหม แล้วมีการวัดผลไว้ว่า เงินพันสี่ร้อยล้านเนี่ยมันช่วยประชาชนได้กี่คน อ่า มันลดค่าใช้จ่ายให้กี่ครัวเรือนครัวเรือนละกี่บาท กูอยากดูอ่ะทำให้กูดูหน่อยได้ไหม พวกมึงกูเห็นแม่งอยากจะใช้เงินก็ใช้กันชิบหายหมดหมดอะ ทำงานอย่างนี้เอาหมามาเป็นรัฐมนตรีก็ได้ เพราะมันไม่ต้องใช้สมอง